จัดแล้วเนาะ เพียงผัดมานกระเดา
คนมันมานเด้
บางทีมานอีก
ของครับมีคนยิงก่อนแล้ว เขาเอาละสองโต
นี่ก็หมูก็ป้าไว้นั่นนี่แหละทุกคน ตอนนี้เลาะไปเลาะมาก็ลงป่าทุกคน บ่ร้อนก็จักไปใช้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าทุกคนบางได้นี่ก็ไปหาเลาะการนะ ไปเลาะการก็ มานได้ โอ้ถือว่ามันสุดๆ <laughs> ต้องบอกว่ามันสุดๆมันเนี่ย อ่ะ อันนี้แหละมันสุดๆเฮาก็ได้นกตัวหนึ่งนะ แต่นกนี้เฮาสิบ่ได้กินได้ เพราะว่ามันมีอิหยังพิเศษจักอย่างหนึ่งทุกคนนะ มื้อนี้ <laughs> บ่ดอนมาก็โอ้จัดแล้วเนาะ เพียงผัดมานกระเดา
คนมันมานเด้
โธ่
วันใหญ่นี้บ่ไกลทุกคนเลย
ใหญ่นี่แหละยังตามอยู่
ตามมาถือคือเก่าอยู่
<laughs> อยู่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่โลด พอดีโลดนะ
ไปก้อยแจวมา
ก็แจวบ่บัดนี้มา
เอากระซ้ำมาพร้อมนะใส่ผ้ามัน
โอเค ถือว่าโชคดีทุกคนได้กินของแสบไปแล้วมื้อนี้นะ อันนี้ก้อยแจ่วมึงหน้าเอา
เสียบ่เพียหมูนี่
โอ้บ่เห็นเลย บ่กินเด็ดขาดเปียหมูนี่คันเบียร์แนวอื่นนี่ ได้เรื่องอยู่
เพียมาแค่นี้
เปียมาไกลเนี่ย
บี มันสิเฮ็ดลาบเลือดนำมื้อนี้
เฮ็ดลาบเลือดกินบ่
นี่ปิ้งเอาเครื่องทองมานี่ใส่ บีใหญ่แน่ตัวนี้บ่ได้สิค้างไฟแล้วยำตุ๊บโอ้คมคักอะไรได้
มันจะว่าใส่นี่
โอ้ยกินบ่ได้ดอกใส่หั่นเลย
บ่เข้ากัน
มันบ่เข้ากันเลย
แจ่ วมะนาว
ยำนางหมูกันเนาะ
อืม
จักหน่อยจังปิ้งเฮ็ดลาบเลือดนี่ หิวข้าวขนาดโลด เมื่อคืนนี่ก็ จนตอนเช้าจังได้กินข้าวนะ
อืม
แกงเห็ดปวก อดเด้อบ่ยิงก็หอกกับบ่ยิง พอมื้อสิ สี่เทื่อพอเมื่อคืน
อืม
อยากบ่ได้ มันรักของเขามีคนยิงก่อนแล้ว
อืม
เขาเอาละสองโต
<coughs> บ่ มันถาอันนี้
แจ็คโปโลโปเลมาให้ยัง
อืม ทาบ่ไกลมาก อ๋อ โอ้คักขนาดเนาะ
ถ้าเกิดเป็นนัวปิ้ง
เป็นลาบเลือดมัน เดี๋ยวเราปิ้งกันอันนี้ ได้ลาบเลือด
เออลาบเลือดใส่หัวไชไคร้นำ
โอ้ ในส่วนหมูนี่ป้าไว้ในนี่ก่อนบ่
เออป้าไว้นี่แหละ
เออมื้ออื่น
เช้าจังเฮ็ด หิวข้าวมื้อนี้
มื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นยังขวดตัวนะ นี่เดี๋ยวพากันกินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้วครับ จังไปหาเลาะอีกทุกคน ไปกาดนี่นะ บางทีมานอีก
อิ่มตากระเสือกไปซักเลย
แห้งอยากนอนก็ไปจัง โอ้ตัวนี้ได้ คักขนาด อันนี้พื้นทองมันได้นะ สุกแล้ว
เขากิน
เออ หนึ่งกันปะ จะข้าวหนึ่ง
มันก็อันนั้นเลย
ไหนยังซอย
ซอยเห็ดลาบเลือดบัดนี้ ผักหอมมามีบ่นี่
อ๋อ ผมมีนี่ มีแต่ผัก
ใส่หัวสิไข่ สีหอมๆคือว่า
เออแม่น
พุงมันนี่แสบไปเลย คันปลาตอนเช้านะเหม็นได้พุงมันได้
แม่น
คือรอบก่อนนี่ โอ้ว่าเป็นได้เสียดาย
แต่ละเทื่อนะมิน รอบก่อนนะ
รอบนี้บ่เหม็นได้
กับพวกใส่ยังมัน ปะในหันเลย
ตอนใหญ่แล้วบ่
มันเด้
บ่ไก่มาโชคดีตลอดเลย
เออ
คือจังหูนี่
จังหวะเลยนะ
<laughs>
จังหวะมัน
จังว่ามันได้วะแม่นบ่ถาจอบบ่อยู่นะ
เออ มันจะคือแบบเป็นทรงๆใส่ระดาย เตรียมพริกเตรียมหยังมาเรียบร้อย อืมโอ้ยหอนเด้ อืม
แซ่บมันเขาเฮาเฮ็ดกินเลยนะ
ใส่นี่บ่
ชัดละ รอยเลือดเลย
อืมว่าแล้ว พวกมันนี่เอามาต้อง
คั่วเลย
คั่วปิ้งเด้อ
แซ่บพร้อมยำกะ
ปะตอนเช้าเนี่ยบ่เป็นกินมิน
กินก็บ่ได้เหม็นโพด
โอ้ตอนต้นครับเลย อืม โอ้หนังกับ กรอบๆเลย พอเถอะ ผ่านี่คือสิบ่ได้พอหินจักเทื่อ
สิ่งโล
เป็นไง อย่าบอกใคร
ผักกันดีได้ ลาบเลือดหมูป่ามันก็สุดเท่านี้แหละ
อืม
ลาบเลือด
ว่าเลยหมูนี่ซ้ำๆกันหมดเนาะ
ลูกปีนี่ คันได้แม่มันเพื่อจังบ่ซ้ำกะ
ที่อัน เข้าได้ ว่านนี่บ่ มีคนใดนะ ได้ว่านนี่ก็ซ้ำกัน
ซ้ำกันสองโตก็ได้ว่านะ
โอ้ เฮ็ดตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
แม่นล่ะ หักเลย
เป็นครับ
พอดีเรากับหิวข้าวนะ ข้าวกินกับบ่มีมันบ่ไก่บ่นึ่งซ้ำ
บ่ทัน อันคิดว่าเจ้าบ่ได้มาข้อยก็มาอีก
มาแล้วนะ
กลับมาก็ค่ำเลยพอดีเอาอัน หมูมาส่ง กลับมาเพิ่นได้หมู หูนั่นนี่ถามเมื่อ
โชคดี
หูนั่นนี่ถามเมื่อ บาทเดียวเลยเป็นได้ เอาสมหมูมาส่งอยู่บ้านเลยก็กลับมาใหม่ เอา
ลาบเลือดนี่แซ่บเนาะแต่ก็บ่ได้เฮ็ดลาบเลือดจักเทื่อ
ตอนใหญ่ๆนี่โอ้โห สุดในนี่ทุกคน คักเลยเหรอ
กินนี่เลยกับประกาศแล้วบ่ เนาะบ่หนึ่งก็ยาเขานะ
มัน
เสาร์จากหนึ่ง
มันกระเทินเลยมัน
ถ้าหนึ่งเขาก็โอ้ย <coughs> อันนั้นพอดี บ่ได้ไปการซ้ำ
นี่ก็หมูก็ปะไว้นั่นนี่แหละทุกคน อันนี้เอาไปพักอันนั้นบ่ เอาไปพัก
แล้วก็
ทีมงาน
เอาละเถิง
หมดนี่ก็ได้กินไว้ขนาดเนาะ ปีตั้งแต่นั้นมันมาแล้ว นี่ก็เอาใหญ่มาอยู่บอนใหม่ได้ มาบอนใหม่ก็มาอีกทุกคน มาก็ผูกเปยังเรียบร้อยนะ บอนนอนก็
บอนใหม่ประมาณบอนเก่าประมาณสะดุบ่ได้เป็นในบอนบ่ได้โคตร
เป็นน้ำข้นบ่ เอาเดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ไป หาการไปกับบดอนนะมัน
ทำตัวมีประโยชน์
ทำตัวให้มีประโยชน์ ไปนี่บ่แม่นหยังได เพิ่นไปนะเพิ่นบ่ให้ถือหยังไปเลยเพราะปืนก็ไม่ถือว่ะ ให้ไป เวลาเพิ่นเขายิงนะทุกคนและ เฮาน่ะท่าอยู่ทาง และเพราะว่าเวลาเขาไปแล้วมันสิ ลงป่านั่นแหละหาทางออกบ่ได้ทุกคนนะ
ไปมันอยากลงกลางคืน
ต้องมี พอเวลาหมุนเข้าไปนะ
วนหันวนหนีเด้
เพิ่นว่าบางมื้อนะเลาะเข้าไปนะจนแจ้ง <laughs> ว่านเนี่ยได้
ว่านี่แจ้งเลย อืม
หาทางออกบ่เห็น
อืม
<laughs> เดี๋ยวจังได้ก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคนนะ จักมากหยัง ตอนนี้เลาะไปเลาะมาก็ลงป่าทุกคน บ่ร้อนก็จักไปไส ไก่ป่าไก่ป่า โอ้โถไก่ป่ามันนอนในนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนทุกคน จักอยู่โซนไหนเขามาป่าหรือเปล่าทุก มืดตึ๊บเลย ห้องบ่ร้อนก็บ่ได้ยินเสียงตอบนะ ได้จังไดครับพยายามหาทางออกก่อนทุกคน ตอนนี้ลงป่าแล้ว เถอะ เพราะว่าเราเดินทางมาไกลพร้อมได้
ไหวนะ ไหวยังวะ
บ่
ตามไปอยู่กู
พอยังอันนี้ สัตว์ลงไปเส้นนี่
แล
แล้้วว่าลงป่าแล้วว่ะ
ว จนเมื่อยถ่า
มันได้ยินบ่เสียงอันนี้ห้องนะ
ได้ยินที่เจียงอู้บัดหนึ่งบ่
หลายเทื่อแล้ว ฮู้
เออ
ฮู้อยู่
บ่แลมัน
ผัดนกอันนั้นผัดตอบอยู่ ว่าบ่แม่นแล้วว่ะ
ไป
ฮู้ฮู้บัดนั้นมันก็ฮู้บัดนั้น
เมื่อ มั นจะแจกแล้วมันออกมาแล้วล่ะ อืม
เอาที่แรกว่าลงเลยทุกคน <laughs> กำลังสิย่างกลับนะแต่ว่า ลงป่าเราก็ต้องย่างกลับทางเก่านะถึงสิไกลก็ต้องกลับทางเก่าถ้ามนป่าไปเรื่อยๆนี่พอ แห่งลง โอ้อะไร
เออ
มันบ่
ประมาณ
บ่มัน
อืม ได้แต่เห็นมัน
ไปใช้มันแหละทีมงาน
โอ้ยังบ่ทันมาบ่ซอยกับเจ้าสา
โอ้
ผ่านตอนกับผ่านซานี่เนาะ
พันซอนกับพันซา
ซอยกับพันษา
คู่หูสู้เป็น
มา
ได้ยังไงเลย
ได้หยัง
แต่หมูฮะเด้
ยัง
ได้หมูขาหนึง
ได้หมูอันนี้
เออหมูขาหนึง
ได้หมูเป็นธง มันแล้วซะ
มาสิเอาคาลังให้ก็อยาก
มานี่เจอบางนะอยู่ถึง แต่บอดอนเราบ่ให้ยิง เพราะว่าอยู่ในถึงนี่มันจะมี อันนั้นทุกคนมีโคกระบก หมูมันมักเข้ามากินนะเพิ่นนะ โอ้ย เดินทางกลับมาฮอนบอลเลย เอ้ยยะ บำรุงต่ออีก
บำรุงไหม
ไปเลาะมาไม่เมื่อยมากิน
โอ้ย
ปลาแต่นำไม้หน้าไปเลย หลังข้าว แต่เหลืองเลย
เปลี่ยนเป็นใส่เกลือลาดผล
เอาเข้มเลย คักนะ สุดยอดเลย ไปหลอกได้นี่ครับ เจออยู่ได้พวกนกอัน นกก็เจออยู่ แล้วก็เจอบางแต่บ่ได้ยิง เพิ่นว่า เพิ่นสั่งเด็ดขาดห้ามยิง <laughs> ต้องเน้นหมู่อย่างเดียว
แต่ก็ห้องก็แหกก็ยังบ่ยิงไปหลอกตอนเช้าครับ
ไปตอนเช้านะ เจอกระหอกก็บ่ยิง ถือว่ามิดชิด
จนบ่ได้กินหยังให้เมื่อวานนี่
เออ
<laughs> บ่ได้หมูเด้
คันเน้นหมู่แล้วส่วนหลายแล้ว คันบ่ได้หมู่ก็แม่น จ้ำแจ่วโลด ถ้าในพันธุ์ใหญ่เขาเนาะ